สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สิพาไปเบิ่งการปลูกหญ้าหวานไว้ให้งัวให้ควาย ฝากติดตามช่องยูทูบสุริโย Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ อยากเบิ่งอีหยังก็คอมเมนต์มานะ สิพาไปเบิ่งการปลูกหญ้าหวาน ปลูกไว้ให้งัวให้ควายพี่น้อง นี่คันเฮาไปซื้อนี่ประมาณมัดละ 20 บาท 25 บาท แต่ว่าอันนี้เฮาปลูกเองพี่น้อง ปลูกไว้ให้งัวให้ควายเฮาเอง หญ้าอันนี้มีแคลเซียม มีวิตามินหลายๆ ดีต่อร่างกาย <laughs> ขามเอ้ย <laughs> มันดีต่อพวกงัวพวกควายนะครับ ดีต่องัวต่อควาย เพราะว่ามันเนื้อก็ได้ น้ำนมก็ได้
พิสูจน์มาแล้ว เราซิมมาแล้วเราว่า
แม่น รสชาติมันก็ ทุย รสชาติมันก็สิหวานๆ ออกรสชาติหวานๆ กลมกล่อม บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายนี่มักนะครับ แต่ปลูกขายก็ได้อันนี้พี่น้อง อันนี้ได้ราคาดีนะครับ หญ้ามันคล้ายๆ ใบอ้อย คล้ายๆ ต้นอ้อย แต่ว่าหากบ่แม่นต้นอ้อยพี่น้อง มันคล้ายๆ กัน นี่ เบิ่งโลดนะ สุดยอดเด้ อันแต่ละคนก็ได้ ฝากติดตามด้วยเด้อนี่ น้องเฟรมหำแปดนะครับ <laughs> ปลูกหญ้านะครับพี่น้อง ปลูกนี่ก็แล้วแต่พี่น้อง บางคนก็อยากมักถี่มักห่างก็แล้วแต่นะครับ ต้องมีน้ำมีปุ๋ยให้มัน เสียบไปเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ ก่อดินขึ้นแล้วก็เสียบจิ๊บเสียบจิ๊บไปเลย ง่ายๆ นะครับ บาดนี้เฮาก็สูบน้ำใส่แล้วก็เอาปุ๋ยลง
บ่ ทางหัวทางอันนี้
ฮะ
บ่ ทางหัวทางอันนี้มันมีทางของผมนะ
ทางหัวมันเป็นจั่งใดวะ
เอาทางไหนลง เอาทางไหนลงดิน
เอาไอ้ทางเหง้ามันลงดินเด้ แม่นบ่ เออ เวลา มันก็คล้ายปลูกอ้อยนั่นล่ะพี่น้อง นี่ เอาทางเหง้าลงดิน อันนี้คือเหง้ามัน เหง้ามัน อันนี้คือปลายมันพี่น้อง ปลายมันนี่ คล้ายๆ ปลูกอ้อยพี่น้อง แล้วก็ต้นมันก็สิคืออ้อย แต่ว่ามันหังน้อย คล้ายๆ กัน รสชาติมันหวานบ่วะ กัดเบิ่งดู <laughs> ต้นมากก็สิปลูกให้งัวให้ควายกินพี่น้อง <laughs> อันนี้คือพนักงาน คนไร่คนสวน ลูกจ้าง <laughs> มาเบิ่งเจ้าของกิจการ <laughs> เจ้าของกิจการ
ไอ้เหี้ยรถพ่วงออก
เอารถพ่วงออกบ่
เอารถต้นออก
อ๋อ นี่
ออกไปไหม
อันนี้เจ้าของกิจการนะนี่พี่น้อง เบิ่งโลดพุ้นนะ ทองเส้นเฮาแขนนี่
ใส่ทองสิใช่เหรอ โรงจำนำบ่
เออ โรงจำนำ อยู่โรงจำนำเหรอทองเรา อันนี้ก็เป็นหญ้าให้งัวนะครับ เขาเรียกว่าหญ้าแฝด หญ้าแพทย์ ไวฮ้าย ไฮ่หนึ่งแล้วเลย อีหยังก่อ บ่ อันข่อยเว้าเกี่ยวข้าวแหม แป๊บเดียวหุ้มเลย เอ้า ขนาดมันล้มได้นี่พี่น้อง ขนาดข้าวล้มแหม ข้าวล้มยังพึบพับพึบพับพึบพับ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ